สวัสดีครับ ตอนนี้จะมาดูกันว่าผมจะโดนเบะตุ๋ยหรือเปล่า โอเค เริ่มแรกเอาเมาส์ออกไป แล้วก็ จะกดอันนี้เหลือนี้เหลือนี้ ผมเลือกให้กด New Game แต่ผมไม่จะกดอันนี้ โอเคเอา ไป เล่นกัน เซฟ อันนี้แล้วกัน เริ่มแรกผมมานี่นะครับ มันหล่อหน้า ผมไม่อยากเล่น ไอเกมเพี้ยอะไรเนี่ย แม่งหลอนเชฟหาย เกม อ้าว อย่าชิบหายชิบหายขอโทษเฟล stop ก่อน โอเคกลับมากันต่อนะครับ ไปเจอเบรกกัน ตอนนี้เราใส่เพลงลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อกี้ error เพราะไปใส่เพลงไอรอนแมนนะครับ เปิดเข้าไปเลย เปิดเข้าไป อ๋อ เอาเบะ เบะหนีไปอ่ะต้อง save ตรงนี้ จะได้ไม่ต้องเดินไกล พอเปิดมาปุ๊บก็เจอเบะแบะ เสียงเพลงหลอน เพลง วิ่งกลัวแล้ว อย่ามาตุ๋ยกูเลย อ้าย อย่ากูกลัวแล้วไป ไอฮิโรเชีย ช่วยกูด้วยกูไม่รู้มึงอยู่ห้องไหนอ่ะล็อกเลย รีบเข้ารีบเข้ารีบเข้าไปรีบเข้าไปอ้าวนั่นไงไม่ทันละอ่ะ โอ้ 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 ไอ้เหี้ย มันโดนเบ็ดปุ๋ยเอาเซฟหนึ่งเลยผ่านมาไกลแล้ว เอ๊ะวันนี้ แล้วนี่มาอะไรเนี่ย เมื่อกี้เจอเบรกเฟลเลยอ่ะเฮ้ย อะไรอ่ะ โอ้ ได้แมป จะมีเบรกไหม ลุ้นระทึก ระแวงครับผม จะมาฝึกเข้ากันอ่าฮะ ดูหนังโป๊นี้แหละ โอเค เสร็จเรียบร้อย Door is locked เหรอ ไม่ locked กูไม่ล็อกอะ ไปดิ จำได้ว่ามันเลื่อนได้ อ๋อ ลืมไป นี่เรียบร้อย เซฟ เอ๊ะ เฮ้ย เซฟไว้สักตรงนี้ แป๊บ พอเสร็จแล้ววิ่งวิ่งเบเบ เอาเฮ้ยเฮ้ย วิ่ง เฮ้ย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  วิ่งตามอีกวิ่งตามอีกเหรอ กลัวแล้ว อย่าตามกลัวเลยกูขอร้อง เฮ้ยมึงเข้ามาดิเข้ามาดิ เข้ามาดิมึงเข้ามาดิจริงมึงเข้ามาดิ เฮ้ย <coughs> เฮ้ย หรือไม่มี มันมี4ตัวเนาะ ลงมานี้ด้วยเหรอ5ตัวก็เหรอ เอ๊ะ แล้วทำไมถึงไอ้นั่นมันมี5ตัว เอ๊ะ หรือว่าเอ๊ะ เอา2มาเติมอ่ะ6 2 3 9มันต้องมีที่อื่นดิ ล็อกปะ ต่อไปเกมที่ผมจะแคสน่าจะเป็นเกฮาสะ ล็อกเหรอ ล็อกเหรอ ล็อกหาพ่อดิ เฮ้ยนั่งอ่านหนังสือดีกว่าเว้ย กลับมาอีกครั้งนะครับหลังจากที่เรานั่งอ่านหนังสือเสร็จแล้วนะครับ เฮ้ยเมาส์ ก็จะรำคาญเมาส์ผมนิดนึงนะครับผมยังไม่ได้เอาเมาส์ออก หรือไม่รำคาญยังไม่รู้แต่ผมคิดว่าผมจะไปวิ่งเบะ วิ่งผ่านผลเพื่ออาเบะยารานิก้า อยู่ห้องนี้ครับ ไงเพื่อนเราจะไปหาเบะ มาเลย อ๋อ เสียตูดโอ้โห แล้วยูมาตุ๋ยดิ ไม่กล้าดิไม่กล้ามาตุ๋ยคนหล่อ เออหลงตัวเองหลงตัวเอง มา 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 สเต็ปเดิมสเต็ปเดิมมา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  มามามาอีนุมามาอีนุอีนุ ตามมาตามมา เฮ้ยมาจบอยู่ที่เดิม ยืนอยู่หน้าประตูนี่แหละ ไม่แอบไม่อยากมาดิ กลัวผม ยังสงสัยตรงนี้อยู่ แต่เราก็จะไปที่อาเบะเมื่อกี้ ไปสำรวจด้านบนเลย แต่ยังไงเราก็จะไปหาเบะก่อน เพราะยังไง เบะมันก็ทำอะไรเราไม่ได้ ปิดเปิดปิดเปิดปิดเปิดปิด ครั้งนี้ล่ะ ไปได้ ตรงนี้ก็มีเบะ นี่ล่ะ มันโคมาดิ อย่ามองอะไร ไม่เราน้องเป็นห่วงไม่อยากฟัง นี่ครับเราขออาบน้ำก่อนนะครับเซนเซอร์ อาบน้ำเสร็จแล้ว มาดีเบะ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  โอเคแค่นี้นะครับสวัสดีครับ